สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างชักตาร์โดเน็ตคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเบอร์โนบาเตียน และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440gngca หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 13 ของตารางคะแนนในกลุ่มนี้ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 14 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้อาร์เซนอลยังไม่สามารถใช้บริการมาตินโอเดกา ทาเคฮิโร่โทมิยาสุ และคีแรนเทียนี่ที่บาดเจ็บอยู่เดิม รวมถึงบูกาโยซาก้าแนวรุกคนสำคัญ ก็ต้องเช็ค หลังจากพลาด ช่วยทีมนัดพ่ายบอร์นมัธมา0-2 ส่วนวิลลี่ซาลิบ้าเจอไล่ออกนัดล่าสุดแต่โทษแบนไม่มีผลกับรายการนี้จึงสนามได้ตามปกตินอกนั้นเป็นหน้าเดิม และอาจปรับทัพเล็กน้อยนำโดยราฮิมสเตอร์ลิง กาเบรียลเมซุส และเลอันโดนทรอสซาประสานงานแดนหน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนชักตาโดเน็ตกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 27 ของตารางคะแนนในกลุ่มนี้ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ชักตาโดเน็ตยังไม่มีตีมูปูซานคอฟนายด่านมือหนึ่ง ที่เจ็บยาวจึงต้องใช้ดิมิโตรเรสนิกลงเฝ้าเสาไปอีกยาวๆส่วนตำแหน่งอื่นๆ พร้อมประจำการหน้าเป้าวางดานิโลซิคานโดยมีจอร์จี้ซูดาคอฟกองกลางฟอร์มแรง ซึ่งกดไป 7 ลูกจาก 9 นัดเป็นทีเด็ด จากแถว 2 ขณะที่ตารัสเตปาโนกาลงปัดกวาดอยู่หน้าแนวรับ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยดาบิดรายา เบนไวท์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียล มากันเยส โอเล็กซานเดอร์ซินเดอร์ไคฮาเวิร์ด ดีแคลนไรท์ มิเกลเมริโน ราฮิมสเตอร์ลิง กาเบรียลเมซุส เลอันโดนทรอสซา ชักตาโดเน็ตจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทีม โดยดิมิโตรเรสนิก ยูคิมโคโนเพลีย วาเลรีบอนดา มีโคลามัตวิเยนโก เปโดรเอนริเก ตารัสเตปาโนกา โอเล็กซานเดอร์ซุปคอฟ อาเตมบอนดาเรนโก จอร์จี้ซูดาคอฟ เนเวอร์ตัน ดานิโลซิการ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา 2 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 3 ประตู ในวันนี้อาร์เซนเสียรังวัดมาจากเกมแพ้ให้กับทางบอร์นมัธมา0-2 แต่ก็พอเข้าใจเพราะถูกไล่ออกตั้งแต่ท้ายครึ่งแรก อย่างไรก็ตามหากมองช่วงโดลาก่อนนัดดังกล่าวนั้น ยอดเยี่ยมชนะ4แมตช์รวดเช่นเดียวกับสถิติ ในรัง ซึ่งเข้าวิน 4 นัดติดยิงรวมกัน 14 เม็ดส่วนทางด้านนอชักตาโดเน็ตอาจเข้าวินตลอด 2 เกมล่าสุดแต่ก็ผ่านได้แค่คู่แข่งร่วมลีกมาตรฐานเทียบกับเดอะกันเนอร์ไม่ได้หากวัดสถิติ UCL ย่ำแย่แพ้ 2 ใน 3 แมตช์หลังเสียรวม 8 ตุ่มดังนั้นออกมาเจออาร์เซนอลที่เก็บกดมาจากเกมล่าสุดมุมโดนถลุงมีสูง เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่ชักตาโดเน็ตจะชนะอยู่ที่ 10% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะชักตาโดเน็ตไปด้วยประตู 3-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ